ไอโฟนฉันเพิ่งซื้อมา
ทำตามแผน
นายต้องมาเป็นเบฉัน
ก็นายก็นายผิด
ขัดรองเท้า ถ่ายคลิปอะไรเนี่ยแกจะหาเรื่องเหรอ
ทำอะไร
เต้นไง
เฮ้ยนาย ไอโฟนเราอะ
อ๋อหมายถึงเนี่ยนะ
ใช่อืม
โอนจ่ายแล้วเหรอ
ใช่
มาสิ
ว้าวไอโฟน
ในหัวย่านั่นใครอ่ะ
หัวย่าบ้าอะไรอย่างนี้เขาเรียกสายไหม
ให้เรียกหมอผีใช่ไหมชักกระตุกขนาดนั้นอ่ะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ้าเถอะ
เขาพูดอะไรของเขาอ่ะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
จริงคนบ้าอย่าไปสนใจเลยเต้นกันต่อดีกว่า
ดูสิอย่างกับคนแก่ฝึกโยคะสภาพ <laughs> น่าสมเพชเลย
ถ้าให้เต้นอย่างนี้นะเราไปเต้นแอโรบิกหน้าบิ๊กซียังดีกว่าเยอะเลย
จริง อย่างกับพวกลิงหน้าวัด เฮ้ยก่อนใจเย็น
<laughs> อะไรทำหน้าไม่พอใจ
ดูมาทำหน้าดิ ใจเย็นก่อนอย่าทำพวกมันแต่ลูกบาสอยู่นี่นะก่อน
ทำหน้าบูดเลยอะ
เออไม่พอใจเหรอก็ไม่ดีก็ไม่ดี
โอ้ยพูดอะไรกันนักหนาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอโฟน
อืมโอเค
ไอโฟน ไอโฟน <laughs> ไม่นะไอโฟนของฉันน่ะ
เอาน่าอย่างน้อยลูกบาสฉันก็ไม่ได้เป็นไรนะ แต่ว่า
เออเออเออ
ถ้านายไปยอมพวกมันนะ
อืม
พวกมันก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อย่าไปยอมเลย สู้ๆ
เฮ้ย พวกนายสองคนจะทำยังไงอะไอโฟนฉันเพิ่งซื้อมา
นี่เราขอโทษนะแฮม
มันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ
ไม่รู้อ่ะเราเพิ่งซื้ออ่ะไม่งั้นเรื่องนี้ถึงครูแน่
เฮ้ย
เราก็สร้างละครได้เหมือนกันนี่นะดูแล้วสนุกชะมัด
สาซื้อมาวันแรกก็พังเลยเหรอเนี่ยโอ้ยชีวิตไม่รู้แหละแต่ไงเราก็ไม่ยอม
เฮ้ย ทำไมดีอ่ะ
ก็นายยอมทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจ
นาย
ก็นายอ่ะก็โอ้ยก็ไม่รู้ไงว่าแบบทำไมก็ไม่ได้ทำไง
ก็ไม่คิดเลยอ่ะ ทำไมนายยอม นายอ่ะนายผิด
ก็รู้ว่าทำแต่ว่าแบบโอ้สวยจริงๆเลย
นี่
ว่าไง
ฉันว่านายไม่ต้องไปฟ้องครูก็ได้นะเรื่องนี้
ถ้าเราไม่ฟ้องครูแล้วเราจะเอาคืนยังไงใช้กำลังเหรอ
อย่างนั้นไม่น่า work นายสู้กรไหวหรือไงล่ะ
เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา
เอาพวกมันเป็นทาสรับใช้ก็พอนี่
ทาสรับใช้เหรอฟังดูคุ้มกับเงินไหมเนี่ย
ใช่สามารถทำให้มันทำทุกอย่างที่นายต้องการได้เงินที่นายจะเอาไปซื้อของใหม่ก็ซื้อได้นะ
เราจะเริ่มแผนการยังไงอะ
ก็แค่บอกว่าฉันจะยกโทษให้พวกนายก็ได้นะแค่ต้องมาเป็นเบ๊ฉัน
พวกนายจะยอมฟังคำพูดฉันงั้นเหรอ
นายมีสิ่งนี้ แล้วก็หลักฐานฉันก็เป็นพยานให้นายได้
แผนเข้าท่าดีนี่หว่า
แค่
ไปกันเถอะพวก
ฉันไปดูต้นทางมาให้แล้ว เดี๋ยวเจ้าพวกนั้นน่ะคงจะมาง้อนายแน่ๆทำตามแผนเลย
ได้
เฮ้ย โอเคไหม
ไม่ เราไม่โอเคหรอก โทรศัพท์พังใครจะโอเคบ้างอะ
งั้นเดี๋ยวเรารับผิดชอบด้วยการผ่อนให้นายได้ไหม อย่าไปฟ้องครูเลย
ไม่ฟ้องมันก็ได้อยู่หรอกแต่นายจะผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
วันละยี่สิบ
นายจะผ่อนจนกี่ชาติเอางี้แล้วกันพวกนายอ่ะไม่ต้องผ่อนก็ได้
แล้วให้พวกเราทำอะไรอ่ะ
นายต้องมาเป็นเบฉันเบฉันเบฉัน อืมนายฉันปวดหลังอยู่นวดหลังให้หน่อยดิ
ก็ได้
เฮ้ยอับดุลเราลืมทำการบ้านอ่ะยังทำไม่เสร็จเลย ทำไว้หน่อยดิ
โอเค
ปวดตรงไหนตรงนี้ไหมเพื่อน
ใช่เลยเพื่อนตรงนั้นแหละ
เป็นไปตามแผนการสินะ เยี่ยม อย่างนี้ก็อัดคลิปเลยละกันแม่
ว่าแต่จะให้เป็นเบรกกี่วันอะ
ก็ตามราคาโทรศัพท์
ฮะแล้วโทรศัพท์เครื่องเท่าไหร่
ประมาณสองพันอ่ะ
สองพันวัน
ใช่
เอ่อ
เอออะไรหรือว่านายอยากจะจ่ายสองพันอ่ะจ่ายมาดิจ่ายตอนนี้เลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับสบายไหมอ่ะสบาย
เออก็แค่นั้นแหละ
นั่นแหละโอ้ยต้องทำอย่างนี้สองพันวัน
อะไรนายบ่นอะไร มาสลับตำแหน่ง ดูท่านายจะไม่ได้เรื่อง อ่ะ นายทำ
แต่เรานวดไม่เป็นนะ
มาเถอะมานวดมาเร็ว นวดอย่างเงี้ยบีบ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 แค่นั้นเอง
บีบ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 
บีบอย่างนี้ โอ้ นี่เดี๋ยวบีบให้ดูนี่ช้าอย่างนี้
ใช้บีบใช่ไหม
ใช่ช้าอย่างนี้ค่อยๆนวด
เออเออตรงนั้นแหละตรงนั้น
นี่แบบนี้แล้วก็
ตรงนี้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 
ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย
โอ้
อืมหลงละเลงหลงละเลงอ้าวเร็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 วโอ้โหช้าเออนั่นแหละเอาไม่ใช่ ตรงนี้
มีความสุขจริงๆการดูละครลิง
เนี่ยเป็นความผิดนายเลยเราเลยโดนตบเนี่ย
ฮะ ก็นายอะนายเป็นคนพา
ใช่ นายแหละนายเป็นคนตบไง
ไม่รู้จักจัดความอารม่ณ์
ไม ก็แบบเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยก็นายผิดอ่ะ
ก็นาย
โอ้ย วุ่นวายอยู่นั่นแหละ
นายผิดนะ
นายแหละผิด นายผิด
ไปฮะ
อ๋อไปซะแล้วเหรอ
เราลองทำอยู่ไหม
ปล่อยมันไป ไปดูตัวละครเอกของเรากันหน่อยดีกว่า อ้าวเป็นอะไรอ่ะ คอเอียงอย่างกับผีเนี่ย
ถามแปลกๆก็เพราะแผนของนายนี่แหละ
ฉันว่าแผนฉันก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะ
ไม่ผิดพลาดแต่คอเอียง
ก็รู้อยู่ว่าพวกนั้นเป็นพวกลิงสมองพัฒนาการช้าจะตายเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะ
แผนต่อไปอ่ะ
แผนต่อไปนะก็ทำในสิ่งที่นายอยากให้ทำทำในสิ่งที่นายต้องการหรือใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ตามที่นายต้องการแหละนะ
ใช้ได้หรอ เฮ้ยว่าไงโอ๊ค
อ้าว มาแล้วเหรอ
ใช่
แล้วเอาไพ่มาด้วยทำไมอ่ะ
อ้าว หมอนี่เป็นเบชันไง ก็ต้องพามาอยู่แล้วดิอ่านายขัดรองเท้า
ฮะ
อยู่ตรงนั้นแหละขัดรองเท้า
อะไรนะ
ขัดรองเท้า
ทำไมต้องทำด้วยอ่ะ
อ้าวอ้าวสองพันครับพี่ พันยังไง ขัดดีๆ ให้ไวให้ว่อง เออนั่นแหละขัดให้มันแรงแรงแรงๆถูดีๆถูให้มันดีๆ ลองเอามาชิมดิรสชาติมันเป็นไง อ้าวรสชาติแห่งความแข็งแกร่งไงลองชิมดู
ฉันว่าไม่ต้องก็ได้
อ่าไม่เป็นไรฉันอนุโลมให้ก็ได้อะ
แล้วอีกคนนึงล่ะ
ขัดดีๆ คนหนึ่งเหรออ๋อพอดีว่าเราไปอื้อมาแล้วเราลืมกดชักโครกก็เลยให้หมอนั่นไปกดให้
เอาละที่ฉันเรียกนายมาในวันนี้เนี่ยฉันแค่จะโอนเงินให้นายเฉยห้าร้อยบาทนะ
เฮ้ยโอนให้ค่าอะไรอ่ะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ โทรศัพท์นายก็พังไปแล้วอีกอย่างหนึ่งนายก็ซื้อโทรศัพท์จากฉันนี่
นายนี่คนดีจริงๆเลยฉันซึ้งน้ำใจนายมากเลย ไอ้กัจจุโบ
เพื่อนกันอยู่แล้ว คนอย่างนี้นะคนดี
เฮ้ยพูดมาก ขัดขัดไปนะไม่มีสิทธิ์พูด
ฉันสามเอ้ยฉันละไม่เข้าใจจริงๆ
เฮ้ยว่าไงนะ
เฮ้ยฉันบอกให้นายขัดไง สองพันนะสองพัน อ่า
นายจะกินอะไรไหมล่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยง
โอ้ใจดีให้ห้าร้อยไม่พอจะเลี้ยงข้าวอีกเหรอเนี่ยคนดีอะไรขนาดนี้
จะให้นี่เจ้าไพ่นี่กินด้วยก็ได้นะ
เอ้ยนายไพ่นายอยากกินอะไรอ่ะระหว่างข้าวเหนียวเปล่ากับไก่ย่างเปล่า
เอาเป็นไก่แล้วกัน
อืมนึกว่าต้องสั่งอาหารหมาซะแล้ว ขึ้นมานั่งกินข้างบนก็ได้นะฉันไม่ได้ว่าอะไรหรอก <laughs> นี่นายรู้หรือเปล่าหมายเลขสองภารกิจสำเร็จแล้วนะการทำลายความสามัคคีกันนะทำได้ง่ายๆเลยนะก็แค่ให้ซื้อโทรศัพท์ฉันไปเครื่องนึงแล้วหลังจากทำพังไปฉันก็จ่ายเงินห้าร้อยบาทบอกว่ามันเป็นเพื่อนกันเรื่องมันน่าตลกมากเลยนะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ อ้าว ได้อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พวกไพร่
ก็ได้ยินมาหมดแล้วอ่ะ
คงจะปล่อยไปไม่ได้ละมั้ง
ก็เข้ามาดิ
อ๋อก็ดูมั่นใจดีนี่สำหรับคนอ่อนแอแบบนายอะนะ สั่งสอนสักสองสามหมัดถึงภารกิจจะล้มเหลวแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ้าว คงจะไม่ได้จบแค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ย นายทำอะไรเพื่อนเราอ่ะ ทำไมอ่ะอับดุลทำไมนายต้องทำกับเพื่อนเราอย่างนี้อ่ะ
ไม่มันน่ะเหลี่ยม
เฮ้ย
นายฟังก่อน
ฉันผิดหวังในตัวนายอ่ะอับดุลทำไมนายเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
นายฟัง
นายทำอะไรกับดูน่ะ ทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วย
ก็หมอนั่นมันทำเพื่อนเราก่อนอ่ะหรือว่านายเห็นด้วยกับหมอนั่น
ฉันเห็น
เห็นอะไรเห็นด้วยใช่ไหม
เห็นที่ไอ้หมอนี่ถ่ายคลิปตลอดเวลาไงล่ะ
ถ่ายคลิปเหรอ ถ่ายคลิปอะไรเนี่ยแกจะหาเรื่องเหรอแกมีหลักฐานเหรอ
มีสิ
ไหนล่ะหลักฐานนายอ่ะ
ในเครื่องนี้ถ่ายทุกอย่างเลยทั้งเรื่องเงินห้าร้อยทั้งเรื่องที่นายใช้พวกเราเป็นเบ๊นวดหลังหรือทำการบ้านหมอนี่ก็ถ่ายไว้ตลอด
หมายความว่าไงอ่ะ
จริงเหรอโอ๊ค
ไม่รู้สินะ
เฮ้ย ทำไมนายทำอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะ
ธุรกิจมันเล่นกับความรู้สึกอย่างนั้นเหรอฮะ
อืม ไม่อยากให้เสื้อยับเลยฮะ
ก่อนจะห่วงเสื้อห่วงหน้าตัวเองก่อนไหมอาจจะยับกว่าเสื้อก็ได้นะ
<laughs> แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้เว้ยเฮ้ย จับไว้ก่อน นี่ เฮ้ย
ตอนนี้แหละจัดการมัน
เฮ้ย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 แรงเยอะแรงเยอะ
แฮมลบ อับดุล
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ยอมให้แกไปอย่างนี้หรอก
หมดเวลาเล่นกับพวกกระจอกแล้ว ฉันไปดีกว่า
อ้าว เก่าเก่าเก่า เก่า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  เก่า เก่าเก่าเก่า
ก็สมมติว่าอับดุลจะหลอกว่าแบบจะต่อยใช่ไหมแต่อับดุลเตะขาล่างผม แบบนี้
อย่างนี้
ไม่ก็
อย่างนี้เหรอ เอา ท่าน
เอาใหม่พี่
แฮมลบ เฮ้ยแฮมลบ
ยังไม่ทันลุกเลยพี่
อ่ะกระทืบต่อครับ
เอากระทืบต่อครับ
เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน
สวัสดีครับแม่แฮม เป็นไงบ้างครับ
ครับผม
เอ๊ะทำไมหน้าแปลกๆ เหมือนมีรอยช้ำอะไรตรงตาด้วยฮะเนี่ย
อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นฝีมือตอนที่เราบู๊กันนะครับ
แล้วใครเป็นคนบู๊กับแฮมฮะเนี่ย
โอ้ครับ
ชมหน้าของคนสำนึกผิด
โอ้หมัดของโอ๊กนี่มันรุนแรงขนาดทำให้ตาแฮมนี้ช้ำเลยเหรอครับเนี่ย
มันมันเกิดข้อผิดพลาดครับ เราไม่ได้ save ไม่ได้เตรียมอะไรกันมา คือมันเล่นสดมันก็มีข้อผิดพลาดนิดหน่อย
มันเลยออกมาเลียวเหมือนในละครที่เห็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวต้องรอดูฮะดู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 หน่อย
อะไร
โอ้ no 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 อย่านะครับอย่านะครับ คนนี้เป็นนะฮะ
ไม่เป็นครับ
ออกมาโจะ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย